เดี๋ยวผมถ่ายให้เดี๋ยวนี้
ไม่ได้จะได้อธิบายหน่อย สวัสดีครับตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สุขุมวิทร้อยสามนะอุดมสุข ก็ยังมีน้ำขังอยู่แต่ว่าสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นเพราะเราดึงน้ำออกไปที่ หกสิบหกทับหนึ่งได้นะครับเดี๋ยวท่านรองวิษณุมาแล้วคุยในวิษณุหน่อยเว้ย อ่าท่านรองอ่ะคุยโทรศัพท์อยู่ แล้วก็มีเทศกิจมาช่วย คนตอนนี้คนก็ติดค้างอยู่เยอะนะเพราะว่ารถ ที่ส่งคนไม่มีนะแต่ว่าผมว่าอีกสักสองชั่วโมงน่าจะแห้งละนะ อ่าสถานการณ์เป็นไงท่านรอง
ก็ฝนก็อาจจะมีก็คือแต่ฝนก็บางครับฝนบางฝนฝน
มาดิมาดิมาดิ มาตรงนี้เนี่ย ไม่แต่น้ำท่วมขังเป็นไงบ้างอะ
อ๋อน้ำท่วมขังก็เนี่ยนะปากซอยอุดมสุขที่
เฮ้ยน้องน้องเมื่อกี้ เมื่อกี้ถ่ายผมเปล่าเนี่ยใช่ป่ะ
อ่ะนี่ครับ ท่านว่าอยู่กับพื้นที่ตลอดดีกว่า
เฮ้ย
ผมผมมาจากศูนย์ มาจากศูนย์ระบายน้ำตรงกลาง
คือตอนนี้ก็คือพอเราเดินเครื่องที่คลองมะนาวได้สถานการณ์ ก็ได้ดีขึ้นนะแต่พอแต่ว่ายังยังท่วมอยู่ต้องใช้เวลาระบายนิดนึง ส่วนในตรงไอ้ ไอ้แบริ่งลาซานดีขึ้นเพราะว่าไอ้ตัวท่อ
มาเช็คอิน
ไฟแจ็คกิ้งตอนแรกมีปัญหาเรื่องไฟเพราะว่าฝน สายไปตู้ control เปิดแล้วก็ดีขึ้นละ เหลือที่ร้อยสามนี่ร้อยสามกับร้อยหนึ่ง ร้อยสามเนี่ยมันต้อง cross ออกไปที่หกสิบหกทับหนึ่ง แล้วก็มีตัวปั๊มแล้วก็ไปลงคลองบางอ้อ แต่ว่าคลองบางอ้อเนี่ยที่เราระบายอยู่เนี่ยมันจะมีตรงที่เป็นใต้ทางด่วนซึ่งมีความกลัวหน่อยนึง แล้วพอมันเถอปุ๊บเนี่ยพอดูดไปเนี่ยชาวบ้านไม่ยอมมาให้ดูดเพราะว่าไปท่วมบ้านเขาก็เลยต้องต้องเดินเครื่องชะลอนิดนึงทำให้ดึงที่ร้อยสามได้ช้าหน่อยแต่คิดว่าเดี๋ยวสักสองชั่วโมงน่าจะหมดละ ตอนนี้ปัญหาสำคัญคือคนกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าคนที่ต้องการรถสาธารณะเช่น รถแท็กซี่รถ มอเตอร์ไซค์ไม่มีก็เลยรอคิวกันยาวเลยเราก็อยากเอารถพวกเทศกิจมาช่วยรับส่งบางส่วนไปนะครับ ก็วันนี้ก็ตกหนักนะร้อยสี่สิบกว่ามิลเนาะ
ร้อยสี่สิบนะที่บางนาร้อยสิบ
ร้อยสี่สิบสามมิลส่วนลาดกระบังประมาณร้อยมิลลาดกระบังก็มีท่วมอยู่บ้างมั้งเฮ้ยที่อยู่ไหนล่ะ ลาดกระบังมีอะไรบ้าง
ลาดกระบังก็มีท่วมอยู่ตรงสูงแห้งตรงหัวคลองหัวตะเข้ก็
เยอะไหม
ท่วมประมาณเสมอ ฟุตบาทครับ
แถวโลตัส
แถวโลตัสหน้าโลตัส
แต่ว่าคลองได้ลงได้มั้ง
พอลงยังลงได้อยู่
เพราะคลองประเวศมันไม่น่าจะเยอะมากตอนนี้
ตอนนี้เราเดินเครื่องดีเซลเครื่องไฟฟ้าเต็มที่
โอเคแล้วเดี๋ยวเช้าน่าจะแห้งนะ
น่าจะน่าจะแห้งครับเช้า
โอเคครับ สถานการณ์ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ
ครับ
ฝนก็วันนี้ฝนเต็มพื้นที่เลยแต่ว่าตอนนี้ก็เบาละเป็นสีเขียว ก็ยังตกสภาพเงี้ยทั้งคืนนะดูละนะ ส่วนนี้เดี๋ยวรอดึงตอนนั้นเดินเครื่องเต็มที่นะ
เดินได้สี่เครื่อง
โอเคครับ ก็รอรอดึงไปนะเพราะเราก็คนที่กลับบ้านยังมีติดค้างอยู่เยอะนะเพราะว่ารถขนส่งไม่มีเราก็พยายามเอารถมาวนเวียนมีทางสกของ เอ่อกทมของพรรคก้าวไกลก็มาช่วยเอารถมาหลายคันเหมือนกันนะ เลยครับก็พวกเราก็ ค่อยๆสถานการณ์นะคนไหนที่อยู่บ้านแล้วก็โชคดีไปแต่เพิ่งออกมาคนที่ เออต้องกลับบ้านก็รอนิดนึงนะฮะแล้วก็ค่อยๆกลับมาแต่สถานการณ์น้ำก็น่าค่อยดีขึ้นละท่านสกมาละ โอเค อ่ะมาไม่มีอะไรก็เดี๋ยวพวกเราก็คงพักผ่อนคงอยู่ไปเรื่อยจนกระทั่งน้ำแห้งค่อยกลับ ถ้าน้ำไม่แห้งก็ยังไม่กลับ อ้าวท่านสสก อ้าวรายงานตัวหน่อย
สวัสดีครับ
พระโขนง
สราวุธครับ
บางนา
ใส่แว่นเนี่ยจะไม่ได้
ดีครับรวมรวมนี้รวมทีม นะก็เอารถมาช่วยกัน ดีครับนะ โอเค เออนุ่มใส่เสื้อสีเดียวกันเลยนึกว่าอยู่พรรคเดียวกันนะเนี่ย นะ เออ
เสื้อมันกันฝนนานตัวนี้
เรื่องการฝน
ตัวนี้ไม่ค่อยกันนะ พกได้
โอเค
กระเป๋า
นี่ท่านรองปลัดก็มา ท่านรองชาตรีเอามาคุยกับผู้ชมหน่อยท่านรองชาตรีนะครับก็รองรองปลัดนะ
ครับครับ
รองปลัดสุดหล่อของเราก็ มาตั้งแต่เย็นเลยนะเนี่ยอยู่ทั้งวันเลยดูช่วยดูแลเอา
ครับครับ ครับ
ได้ครับก็
ดีขึ้นแล้วครับครับ
มาช่วยดูแลประชาชนหน่อย เอารถมากี่หลายคันไหมเนี่ย
หลายคันครับมีจากสำนักเทศกิจมาช่วยด้วยครับ
โอเคครับ ได้ครับพวกเราเอาช่วยเต็มที่นะ โอเคก็ยังมีน้ำท่วมอยู่แต่ว่าเริ่มลดลงละ เริ่มลงละครับ อันนี้ตกที่ร้อยสามนะ แต่วันนี้ก็ตกหนักจริงฮะร้อยสี่สิบมิลแต่ก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะก็ ต้องทำให้ได้ดีกว่านี้มันก็จะมีจุดที่ต้องปรับปรุงอยู่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ก็รอรถเดี๋ยวจะรถจะรถกทมจะมารับไป อ่าท่านสส สวัสดีครับสบายดีเปล่า ได้จ้ะเอาเลยจ้ะ บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ก็เห็นอยู่ก็เห็นอยู่
ไปได้ไหม รอรถโอเคได้จ้ะขอบคุณนะ ฝนก็พรำๆนะเนี่ยก็อยู่เต็มที่ครับเราช่วยกัน ฮะ สวัสดีครับ อ่าได้จ้ะ บ้านอยู่ซอยไหนจ้ะ อ่าโอเคครับ ขอบคุณอ้าว บ่นอะไรสวัสดีครับ ได้จ้ะเอาจ้ะ ขอบคุณนะครับ น้องเขาบ่นอะไรอ่ะ สวัสดีจ้า เข้าได้ดิเข้าดิกลับบ้านใช่ไหม โอเค ก็ดีครับมากันพร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคนเต็มที่กันนะเออ มาได้ลงมาเลย อุดมสุขต้องเอาน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งไปที่หกสิบหกทับหนึ่งแล้วก็ออกที่คลอง บางอ้อนะครับก็เลยต้องใช้ดึงไปข้างนู้นหน่อยหนึ่งเพิ่มฝั่งนู้นน้ำท่วมชาวบ้านไม่ยอมให้เปิดเครื่องดูดน้ำเพราะมันเข้าบ้านเขา เขาบอกมาล้อมพนักงานเราเลยไม่เป็นไรก็ค่อยๆค่อยๆทยอยสายกันนะ ก็เลยหยุดเดินเครื่องแป๊บหนึ่ง นี่ก็เริ่มค่อยๆเดินทยอย นะ โอเคครับพวกเราก็อยู่เต็มที่นะ โอเคครับโอ้ ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวต้องไปหาข้าวกินก่อนเออ ก็เดี๋ยวคงดีขึ้นฮะอบอุ่นนะทุกคนก็อยู่กันเต็มที่พวกเราก็อย่างน้อยก็ออกมาให้ประชาชน อุ่นใจหน่อยให้ช่วยดูปัญหาแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นนะ ครับ ปัญหาคือเราไม่มีรถกลับบ้านอย่างนั้นเนี่ยเออเราก็มีรถ ของเขตมาช่วยแต่ว่าบางทีมันต้องเข้าไปในซอยย่อยอะไรเงี้ย ก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวสถานการณ์น่าจะค่อยๆคลี่คลายลงนะเรื่องฝน โอเค พวกเราก็พักผ่อนนัดนอนนะพวกเราแล้วก็เดี๋ยวผมคงอยู่ที่นี่ไปก่อน แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็จะรายงานเพิ่มเติมนะครับ อ่ะท่านรองวิทุไปลาก่อนไป อ่ะพวกเราขอบคุณมากท่านสกท่านสส
พรุ่งนี้
ขอบคุณมากเออขอบคุณนะครับทุกคนนะ
ครับครับ
พรุ่งนี้ Car Free Day เนี่ยเอาไงเนี่ยน้ำเออนั่งเรือกันพรุ่งนี้ โอเค
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะอาจารย์
โอเคครับ ขอบคุณนะครับไม่กลัวแล้ว